คุณกำลังรับชม หลอนจากมุมมืด ช่องที่รวมเรื่องราวลึกลับ เรื่องผี เรื่องจริงจากประสบการณ์จริง ทุกเสียง ทุกภาพ ทุกความรู้สึก สร้างขึ้นจากเทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อให้คุณสัมผัสความหลอนได้สมจริงกว่าที่เคย คืนนี้เราจะพาคุณไปเจอ ซากรถวิญญาณหลอน เรื่องจริงที่เกิดขึ้นกลางลานซากรถเก่า ที่ซึ่งเสียงกระซิบของวิญญาณยังคงดังก้องกังวาน เตรียมตัวให้พร้อม ถ้าคุณกล้าพอที่จะเปิดประตูไปสู่ความมืดมิด และเรื่องเล่าผีที่ทำให้เลือดเย็นเฉียบ ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องเล่าหลอนๆ วิญญาณเร่ร่อน และคอนเทนต์หลอนที่แท้จริง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวที่เราคัดสรรมาให้คุณที่นี่ หลอนจากมุมมืดเท่านั้นครับ
เมื่อ แปด ปีก่อนที่พัทยา ได้มีเทศกาลดนตรีใหญ่ประจำปี ผมกับเพื่อนชื่อต้นไปเที่ยวกันเหมือนวัยรุ่นทั่วไป เราวางแผนไว้ว่าจะไปโยกหัวให้สุดกับวงร็อกชื่อดังที่มาเล่นในคืนสุดท้ายของเทศกาล คืนนั้นสนุกมากครับ แสงสีเสียงมาครบ คนเป็นหมื่น เพลงดังสะเทือนพื้น ผมกับต้นโยกหัวกันสุดมัน กะว่าจะอยู่ยาวยันตีสาม
แต่แล้วประมาณสามทุ่มขณะที่วงดนตรีกำลังเล่นเพลงสุดฮิต ผมเริ่มรู้สึกจุกที่ท้อง คล้ายอาหารไม่ย่อยในตอนแรก แต่ไม่กี่นาทีต่อมา อาการปวดบีบก็มาแบบไม่ให้ตั้งตัว มันไม่ใช่แค่ปวดธรรมดา มันคือปวดแบบที่รู้เลยว่า ถ้าไม่เข้าห้องน้ำตอนนี้ มีราดแน่นอน ผมรีบบอกต้นว่า เดี๋ยวกูไปหาห้องน้ำแป๊บ แล้วรีบเดินฝ่าฝูงคนออกไปทางด้านข้างเวที
ฝั่งข้างเวทีมีถนนเล็กๆ ทอดยาวไปยังสถานีตำรวจชุมชน ซึ่งอยู่ติดกับลานจอดรถเก่า ผมวิ่งไปสุดทางแล้วเห็นพื้นที่รกร้าง มีซากรถจอดแน่นราวกับสุสานเหล็ก ผมมองหามุมเงียบๆด้านข้างพุ่มไม้ ห่างจากกองซากรถราวสิบเมตร นั่งยองๆลงด้วยความจำใจ ไม่มีเวลาคิดเรื่องความสะอาด หรืออันตรายใดๆทั้งสิ้น แต่แล้วในขณะที่ผมกำลังตั้งใจปลดทุกข์อยู่นั้น เสียงกระซิบเบาๆลอยมาแตะหู ฟังไม่ชัด แต่เหมือนคนสองคนกำลังคุยกันอยู่หลังซากรถ เสียงเหมือนอยู่ไม่ไกลนัก ผมหยุดนิ่งเงี่ยหูฟังอีกครั้ง มันยังอยู่ ผมแอบชะโงกดู แต่ไม่เห็นใคร เสียงยังแว่วอยู่ เหมือนลอยมาตามลม จากนั้นกลิ่นคาวเลือดจางๆก็โชยมาจากทิศเดียวกัน กลิ่นสดใหม่แบบที่ใครเคยเลือดกำเดาไหล หรือโดนมีดบาดจะรู้เลย ผมพยายามตั้งสติ กลั้นหายใจ รีบใส่กางเกงให้เร็วที่สุด และเตรียมวิ่งออกจากตรงนั้น แต่ก่อนที่ผมจะขยับตัว เสียงเคาะรถเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง ผมหันกลับไปช้าๆ และภาพที่เห็นก็ทำให้ทุกอวัยวะในร่างแข็งค้าง มีผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวรุงรังเปื้อนดิน นั่งห้อยขาอยู่บนหลังคารถเก๋งเก่า เสื้อผ้าของเธอขาดรุ่งริ่ง มีรอยเลือดเปื้อนเต็มหน้า และแขนที่มีรอยช้ำชัดเจน ดวงตาเธอแดงก่ำ เธอจ้องตรงมาที่ผมโดยไม่กระพริบตา เธอไม่พูด ไม่ส่งเสียง แค่แกว่งขาเบาๆตีลงบนฝาประตูรถ เสียงนั้นดังก้องในหัวผมมากกว่าภายนอก มันเหมือนเสียงร้องไห้เงียบๆจากใครบางคนที่อยากให้เราได้ยิน
ผมตั้งสติไม่ได้ มัวแต่จ้องหน้าเธอจนโดนสะกดจิต จนเสียงแตรรถจากลานคอนเสิร์ตดังกระตุกสติกลับมา ผมรีบวิ่งหนีอย่างสุดแรง สะดุดหญ้า หัวใจเต้นแรงจนหายใจไม่ทัน พอกลับถึงรถ ต้นเห็นหน้าผมซีดจัดก็รีบเข้ามาถาม
มึงไปโดนอะไรมาเนี่ย หน้าซีดเหมือนคนเพิ่งเจอผีมาเลยนะ ผมพยายามจะพูด แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง เลยแค่ส่ายหน้า แล้วตอบว่าเดี๋ยวค่อยเล่า เราขับรถกลับกรุงเทพตอนประมาณตีสอง ถนนโล่งไม่มีรถสวนมาเลย ต้นเป็นคนขับ ส่วนผมนั่งเบาะข้างๆ สักพัก ผมเริ่มรู้สึกหนาววูบที่ต้นคอ พร้อมกับกลิ่นคาวเลือดแบบเดิมโชยมาอีกครั้ง กลิ่นมันแรงขึ้นเรื่อยๆ จนผมหันไปมองกระจกหลัง และนั่นเอง ผมก็เห็นเธออีก เธอนั่งอยู่เบาะหลัง มองผ่านกระจกมาที่ผม ดวงตายังแดงก่ำเหมือนเดิม ไม่มีแววโกรธ แต่เศร้า เหมือนกำลังขออะไรสักอย่าง ผมถามต้น มึงได้กลิ่นอะไรไหม ต้นขมวดคิ้วแล้วตอบว่า
ไม่มีนี่ มึงเมาเบียร์เมื่อคืนป่าว
ผมไม่พูดอะไรอีก ได้แต่นั่งตัวแข็ง รอให้ถึงบ้านเร็วที่สุด คืนนั้นผมนอนแบบไม่ค่อยหลับ กระสับกระส่ายทั้งคืน แล้วตอนตีสี่ผมได้ยินเสียงเคาะประตูหน้าบ้าน ผมลุกไปดู ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย แต่ที่พื้นหน้าประตู มีรอยน้ำหยดเป็นทางเข้าบ้าน ผมหันซ้ายหันขวาเงียบกริบ ผมกลับเข้ามาแล้วหลับต่อ คราวนี้ผมฝันอีก เธอยืนอยู่ปลายเตียง ยื่นมือมา ไม่พูดอะไร แค่มองผม เหมือนร้องขออะไรบางอย่าง ผมตื่นขึ้นมา พร้อมเหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นแรงจนน่ากลัว ผมทนไม่ไหว ต้องรู้ให้ได้ว่า ผมเจออะไร ผมค้นข่าวเก่าในอินเทอร์เน็ต จนเจอบทความหนึ่ง เล่าถึงอุบัติเหตุ หญิงสาวเสียชีวิตคาที่บนทางด่วนพัทยา รถของเธอถูกชนท้ายอย่างแรง แต่ไม่มีใครรับผิดชอบ กล้องวงจรปิดเสีย ไม่มีภาพ ไม่มีพยาน ไม่มีแม้แต่ข่าวในสื่อหลัก ผมเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ต้นฟัง เขาพูดว่า
เฮ้ย มึงพูดถึงรถเก๋งคันนั้นเหรอ กูจำได้ว่าเคยเห็นในบอร์ดคนพูดว่า มีคนเห็นผีเธอวนเวียนอยู่ที่ลานซากรถ
คืนนั้นเธอมาในฝันอีก และเธอพูด
พวกเขาโกหก
คำเดียวสั้นๆ แต่เหมือนตีเข้ากลางใจ ผมรวบรวมทุกอย่าง ข่าว คำบอกเล่า ร่องรอยที่ผมเจอ แล้วส่งให้เพจเกี่ยวกับคดีความช่วยตรวจสอบ หลังจากนั้น เธอไม่มาหาผมอีกเลย บางที เธอไม่ได้ต้องการแค่หลอก เธอแค่ต้องการใครสักคนที่จะเชื่อเธอ และช่วยพูดในสิ่งที่เธอไม่มีโอกาสพูดได้ ในวันที่ยังมีชีวิต ถ้าคุณขับรถผ่านลานซากรถ ลองมองให้ดี เธออาจยังรอใครบางคนอยู่ บางครั้งสิ่งที่เราเรียกว่า บังเอิญ อาจเป็นการนัดหมายจากวิญญาณก็ได้ นี่คือเรื่องราวซากรถวิญญาณหลอน ที่ผมได้เจอด้วยตัวเอง บางครั้ง วิญญาณไม่ได้แค่ปรากฏตัว แต่ยังส่งเสียงและความรู้สึกที่เราสัมผัสได้ ถ้าคุณเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ หรือมีเรื่องเล่าผีที่อยากแบ่งปันกับเรา ฝากคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันได้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหลอนจากมุมมืด เพื่อรับเรื่องเล่าสยองขวัญอีกมากมาย ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับความลึกลับที่ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วพบกันใหม่ในมุมมืดที่คุณไม่ควรอยู่คนเดียวครับ